สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง อนาถบิณฑิกเศรษฐี ยอดกัลยาณมิตร ผู้ใดถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจสี่ ด้วยปัญญาอันชอบ คือทุกข์ และตัณหา อันเป็นแดนเกิดขึ้นแห่งทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์ และมรรคมีองค์แปด อันไปจากข้าศึก ให้ถึงพระนิพพาน เป็นที่เข้าไประงับทุกข์ นี้แลเป็นสรณะอันเกษม นี้เป็นสรณะ อันอุดม บุคคลอาศัยสิ่งนี้แล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ เส้นทางยาวไกลในสังสารวัฏ เป็นเส้นทางที่ต้องสั่งสม บุญบารมีให้มากๆเพราะบุญกุศลไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่เราจะมองข้าม หรือประมาทคิดว่า จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ หรือไม่ทำก็ได้ เพราะกว่าที่เรา จะไปถึงเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตคือ ปราบ อาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปได้นั้น ไม่ใช่เรื่องพอดีพอร้าย หากเรา เป็นผู้ที่ประมาทอยู่ ไม่เร่งสั่งสมบุญ และความเพียร ด้วยการทำใจหยุดนิ่ง ควบคู่กันไป เส้นทางนั้นก็ยิ่งยาวไกลออกไป ดังนั้นการสั่งสมบุญ ควบคู่ไปกับการหมั่นประพฤติปฏิบัติธรรม จึงเป็นภารกิจหลักที่เรา ต้องหมั่นทำเป็นประจำสม่ำเสมอ มีวาระแห่งสุภาษิตปรากฏอยู่ใน ทุตกนิกายชาดกความว่า ผู้ใดถึงพระพุทธเจ้าพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจสี่ ด้วยปัญญาอันชอบ คือทุกข์ และตัณหา อันเป็นแดนเกิดขึ้นแห่งทุกข์ ความก้าวล่วงทุกข์ และมรรคมีองค์แปด อันไปจากข้าศึก ถึงพระนิพพาน เป็นที่เข้าไประงับทุกข์นี้แล เป็นสรณะอันเกษม เป็นสรณะอันอุดม บุคคลอาศัยสิ่งนี้แล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ผู้ใดก็ตามที่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ชีวิตของบุคคลนั้น ย่อมเป็นผู้อยู่อย่างมีความสุข ในอดีตกาลมีพระอริยสาวกมากมาย ที่ท่านเข้าถึงพระรัตนตรัย แล้วต้องการที่จะให้เพื่อนร่วมโลก ได้เข้าถึงจุดแห่งบรมสุขที่ท่านเข้าถึง จะขอกล่าวถึงบุคคลสำคัญของโลกที่มีหัวใจยอดกัลยาณมิตรคือ นอกจากจะสร้างบุญด้วยตนเองแล้ว ยังชักชวนให้เพื่อนพ้องได้มาสู่เส้นทางธรรมที่ถูกต้อง บุคคลท่านนี้ท่านเป็นมหาเศรษฐี เป็นผู้ที่ประชาชนพ่อค้าคหบดีต่างรู้ว่า ท่านมีศรัทธาอย่างแรงกล้า เข้าถึงพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะอันสูงสุด แม้ว่าจะเข้าสังคมกับบุคคลที่นับถือต่างศาสนา มีความเชื่อถือที่แตกต่างกัน ท่านก็องอาจ ไม่ปิดบังคุณของพระรัตนตรัยแต่อย่างใด ขณะเดียวกันตัวท่านก็พยายามทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ชักชวนเพื่อนให้มาสู่เส้นทางธรรม เพื่อจะได้ฟังธรรมและประพฤติธรรม มีอยู่ครั้งหนึ่ง ท่านเศรษฐีได้ชวนเพื่อนกลุ่มใหญ่ถึงห้าร้อยคน ที่มีความเลื่อมใสต่อนักบวชนอกศาสนา โดยเข้าไปเป็นพวกสาวกของอัญเดียถี ท่านเศรษฐีดำริว่าวันนี้อยากจะชวนเพื่อนไปทำบุญฟังธรรมที่พระวิหารเชตวัน พอเกิดความคิดอย่างนี้ ท่านเศรษฐีได้ชวนเพื่อนผู้เป็นสหายของท่านทั้งห้าร้อยคน ให้ถือระเบียนดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้เป็นอันมาก น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย และผ้าเครื่องปกปิดไปยังพระเชตวัน ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า บูชาด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น และได้ถวายทานด้วยเภสัชและผ้าแด่ภิกษุสงฆ์ นั่งแล้วณที่ควรส่วนสุดข้างหนึ่ง เพื่อนๆเป็นสาวกของอัญเดียถี ด้วยความที่เกรงใจท่านเศรษฐีก็พากันถวายบังคม พระบรมศาสดา เศรษฐี ทำอย่างไรตนเองก็ได้ทำอย่างนั้น และนั่งดูพระพักตร์ของพระบรมศาสดา และเห็นพระพักตร์อันงดงามสง่าดุจพระจันทร์ ในวันเพ็ญ เห็นพระวรกายอันประดับด้วย พระลักษณะมหาบุรุษถึงพร้อมด้วยอนุพยัญชนะ มีพระรัศมีรุ่งเรืองแผ่ออกจาก พระวรกายด้านละวา พระพุทธรังสีนั้นหนาแน่นเปล่งปลั่งออกเป็นวงวง ดุจพวงอุบะเป็นคู่คู่ จึงพากันคิดอยู่ในใจว่า พระมหาสมณโคดมนี้ช่างงดงามเหลือเกิน ไม่น่าแปลกเลยทำไมพวกสาวกทั้งหลาย จึงพากันเลื่อมใสในพระองค์พระโคดมเหลือเกิน บัดนี้พวกเราได้พากันนั่งลงฟังธรรม ของสมณะนั้นด้วยความคิดว่า พระองค์จะแสดงธรรมได้สมกับที่เขาร่ำลือกันแค่ไหน จึงพากันนั่งใกล้ๆท่าน ขณะนั้นพระบรมศาสดา ได้ตรัส ธรรมิกถาอันไพเราะ วิจิตรด้วยนัยต่างๆด้วยพระสุรเสียงดุจท้าวมหาพรหม ทั้งน่าฟัง และมีความงดงามในเบื้องต้นท่ามกลาง และเบื้องปลาย เหล่าสาวกของอัญญถีทั้งหลาย ได้ฟังพระธรรมเทศนา ของพระบรมศาสดาแล้ว ต่างมีจิตเลื่อมใส ลุกขึ้นถวายบังคมพระทศพล และได้ประกาศเลิกนับถืออัญญถี ได้ขอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ตั้งแต่นั้นมาสหายของท่านเศรษฐีทั้งห้าร้อย ได้พากันไปสร้างบุญที่พระวิหาร พร้อมกับท่านเศรษฐีเป็นประจำ ทำความปิติให้บังเกิดแก่ท่านเศรษฐีมาก ที่สามารถทำให้เพื่อนของตน กลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิได้ ต่อมาเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จออกจากกรุงสาวัตถี กลับไปกรุงราชคฤห์ เพื่อแลกเปลี่ยนสถานที่หลีกเร้น ในเวลาที่พระตถาคตเสด็จไป อดีตสาวกอัญญถีเหล่านั้น ต่างก็พากันเปลี่ยนใจ ไปทำลายสรณะนั้นเสีย กลับไปนับถือพวกอัญญถีอีก ดำรงอยู่ในฐานะอันความเชื่อเดิมของตน ครั้นเจ็ดแปดเดือนผ่านไป พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จกลับมายังพระเชตวัน ท่านเศรษฐีพากันพาสาวกอัญญถีเหล่านั้น ไปเฝ้าพระบรมศาสดาอีกครั้งหนึ่ง ได้บูชา พระบรมศาสดา ด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น ถวายบังคมแล้วนั่งณ ที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พวกสาวกอัญญถีถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านเศรษฐีกราบทูลแด่พระผู้มีพระภาค ถึงเรื่องที่เพื่อนๆของท่าน ได้แปรเปลี่ยน ไปในขณะที่พระองค์ไม่อยู่คือ ได้กลับไปนับถืออัญญถีเป็นสรณะ ได้ดำรงตนอยู่ในฐานะเดิมอีก พระผู้มีพระเจ้า ทรงเผยมณฑลพระโอษฐ์ ประดุจ เปิดพระอบแก้ว อันเต็มไปด้วยของหอมต่างๆอันมีกลิ่นหอม ด้วยของหอมอันเป็นทิพย์ เพราะอานุภาพของวจีสุจริต ที่ทรงบำเพ็ญ มิได้ขาดสายตลอดโกฏ กับนับไม่ถ้วน เมื่อจะทรงเปล่งพระสุรเสียงอันไพเราะ ก็ตรัสถามว่า ได้ยินว่าพวกท่าน ผู้เป็นอุบาสก ทำลายสรณะสามเสีย แล้วถึง อัญญถีเป็นสรณะจริงหรือ พวกสาวกอัญญถีเหล่านั้น ก็ไม่อาจปกปิดไว้ได้ พากันกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ดูก่อนอุบาสกทั้งหลาย ในโลกธาตุเบื้องล่างจรดอเวจีมหานรก เบื้องบนจรดพระกวันทพรหม และ ไปตามขวาง หาประมาณมิได้ ไม่มีใครที่ประเสริฐกว่าพระทศพล บุคคล จะเป็นอุบาสกหรืออุบาสิกา ก็ตาม พูดถึงพระรัตนตรัย อันประกอบด้วยอุดมคุณอย่างนี้ ชื่อว่า จะเป็นผู้บังเกิดในนรก เป็นต้นย่อมไม่มี อนึ่งผู้พ้นจากการบังเกิดในอบายแล้ว ยังจะเกิดขึ้นในเทวโลก ได้เสวยมหาสมบัติเพราะเหตุไร พวกท่านจึงพากันทำลายสรณะเห็นปานนี้ แล้วถึงอันเดียถีเป็นสรณะ การทำกรรมอันไม่สมควรเลย แล้วพระองค์ก็ตรัสว่า ชนเหล่าใดเหล่าหนึ่ง ได้ถึง พระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ได้ถึงพระธรรมเป็นสรณะ ถึงพระสงฆ์ เป็นสรณะ ชนเหล่านั้น จักไม่เข้าถึงอบายภูมิ ละร่างกายของมนุษย์นี้ไปแล้ว จักยังกายเทพให้บริบูรณ์ มนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมาก ถูกภัยคุกคาม ย่อมถึงภูเขาบ้าง ป่าบ้าง อาราม และต้นไม้ เป็นเจดีย์บ้าง ว่าเป็นสรณะ นั่นแลไม่ใช่สรณะอันเกษม นั่นไม่ใช่สรณะอันอุดม เขาอาศัยสิ่งนั้นเป็นสรณะแล้ว ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระสงฆ์ ไม่ว่าเป็นสรณะแล้ว เห็นอริยสัจสี่ด้วยปัญญา อันชอบนี้แล เป็นสรณะอันเกษม นี้เป็นสรณะอันอุดม เขาอาศัยสิ่งนี้แล้ว ย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ พระบรมศาสดา ทรงแสดงธรรมแล้ว ตรัสถามว่า ดูก่อน อุบาสกทั้งหลาย ชื่อว่าพุทธานุสติกรรมฐาน ธัมมานุสติกรรมฐาน สังฆานุสติกรรมฐาน ย่อมให้โสดาปัตติผล ย่อมให้โสดาปัตติผล ย่อมให้สกทาคามิผล สกทาคามิผล ย่อมให้อนาคามิผล อนาคามิผล ย่อมให้ อรหัตตมรรค อรหัตตผล พวกท่าน ได้ทำลายสรณะเห็นปานนี้ กระทำกรรมอันไม่สมควรแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงให้โอวาทอุบาสกทั้งหลายแล้ว ท่านเศรษฐีก็ลุกลุกขึ้นจากอาสนะ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า กล่าวชมเชยประคองอัญชลีเหนือเศียรเกล้า กราบทูล อย่างนี้ว่า บัดนี้การที่พวกอุบาสกเหล่านี้ ทำลายสรณะอันสูงสุดแล้ว ถือสรณะที่ผิดยึดถือ เอาด้วยการคาดคะเน ยึดถือเอาอย่างผิดๆแล้วเกิดความเสื่อมเสียขึ้นนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ขอพระผู้มีพระเจ้าโปรดแสดงธรรม ให้กระจ่างชัด ทำลายความเห็นผิด ของผองเพื่อนของข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า พวกท่านจงเงี่ยโสต ฟังโดยเคารพ แล้วพระองค์จะทรงแสดง ธรรมประกาศอริยสัจ ในเวลาจบอริยสัจสี่ อุบาสกทั้งห้าร้อยคนทั้งหมดนั้น ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล เป็นผู้มีความมั่นคง ในพระรัตนตรัยไม่คลอนแคลน เราจะเห็นว่าศรัทธาของคนเรานั้นต้องอาศัยกัลยาณมิตร คอยประคับประคอง หากว่าได้กัลยาณมิตรผู้มีหัวใจยิ่งใหญ่ ไม่ย่อท้อ อย่างเช่นท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ผู้มีหัวใจผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร ที่อุตส่าห์ชักชวนเพื่อนๆ ให้เข้ามาสู่เส้นทางธรรม ทำให้ได้พบกับสันติสุขที่แท้จริง พบกับ พระรัตนตรัยภายใน เมื่อท่านรู้เส้นทางที่ถูกต้อง และไม่ทอดทิ้งการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ ต่อเพื่อนร่วมโลก ทั้งทำความดีด้วยตนเอง และชักชวนคนอื่นทำด้วย ถ้าเราทำอย่างนี้ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ บุญกุศล และมหาปิติ ได้ทำหน้าที่ ให้แสงสว่างแก่โลก เราจะเกิดความภาคภูมิใจ ไปจนตราบชีวิตจะหาไม่ ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ